สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยคลิปนี้พบกันกับแนวทาง4ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ให้3กับ7ผลที่ออก10919อันนี้หลุดไปนะครับไม่มาเนาะ ก็ผมให้39แล้วก็79แต่เข้ามา09กับ19นะครับ ปกติให้9กับ4นะครับผลที่ออก4 2 7 2 4นะครับ ในรอบนี้ นะครับท่านใดที่ จับวินในตัวเลขรอบนี้ก็อาจจะแตก3ตัวเนาะนะครับมี4มี2มี7นะครับ เสียดายที่2 2 4เนี่ย ผมไม่ได้เน้นนะครับเนาะท่านใดรูดที่4นะครับเข้าไปที่4 2 2 4นะครับมาสายรูดแล้วก็เจาะนะครับ ส่วน VIP นะครับ VIP ให้0กับ6ผลที่ออก3 9 7กับ06นะครับก็รอบนี้เด่นมาคู่กันเลยเนาะ0กับ6นะครับ ส่วนพัฒนาให้4กับ8นะครับผลที่ออก8 6 5 6 5กับ67นะครับในรอบนี้หลุดไปเนาะ เมื่อวานนี้ก็มา2หลุด2นะครับ ส่วนในวันนี้ชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยติดตามเนาะเพราะว่าในแต่ละรอบนะครับก็คือเป็นคนละสูตรนะครับพี่ๆเนาะเป็นคนละสูตรนะครับปกติแล้ว แนวทางบางทีจะ เขาเรียกว่ามัดรวมเนาะมัดรวมในตัวเลขแต่ว่า หลังๆมาเนี่ยก็คือว่าผมแยกเป็นรอบเป็นสูตรนะครับสูตรใครสูตรมันเนาะ สำหรับนะครับฮานอยพิเศษนะครับในวันที่28เนาะวันนี้28วันศุกร์ ให้ไปที่เลข2นะครับพี่ๆกับเลข1สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2 2 5 2 6 2 8 1 5 1 6 1 8 3ตัว1 2 5นะครับ ฮานอยปกตินะครับ ปกติผมให้ไปที่เลข8นะครับแล้วก็ เลข4เนาะ8กับ4นะครับ ฮานอยปกติเนี่ยช่วงนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆก็ถือว่าเดินดีระดับหนึ่งเนาะ 3 ตัว 8 4 8 4 3 นะครับ เมื่อวานนี้ 42 เนาะวันนี้ขอให้มา 43 แต่ก็ไม่แน่นะครับ แนวทาง ออกตัวเดิมก็มีบ่อยนะครับ ผมก็ฮานอยพิเศษกับ ฮานอยปกตินะครับท่านใดชื่นชอบ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็น VIP กับพัฒนานะครับ VIP กับพัฒนา เลข 9 กับ 7 นะครับรูดที่ 7 นะครับผม 70 73 78 90 93 98 3 ตัว 970 นะครับ ส่วนฮานอยพัฒนาให้ไปที่เลข 0 กับเลข 4 รูดที่ 0 นะครับ 05 06 07 45 46 47 3 ตัว 405 นะครับ นะครับผมก็4ฮานอยของเราเนาะวันที่ 28 ก็ตามนี้นะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยติดตามนะครับวันนี้ขอให้โชคดีมาเด้งๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ